เลขทะเบียนรถสุดปังนะคะ ออกใหม่ป้ายแดง เลขสวยจัดไปนะคะ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล เมตตาเจิมรถ ป้ายทะเบียนสุดปังนะคะ งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มะลิมากราบปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ
ใกล้วันหวยออกแล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศกำแพงหน้าวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กำแพงก็จะเหลือติดกระเบื้องฝาผนังนะคะ แล้วก็ติดลายไทยนะคะ ตามเสาคานนะคะ ในช่วงนี้ ช่างขออนุญาตพักงานซะก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะท่านผู้ชม ทำงานก็ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ยังไงก็ ให้หมดฝนซะก่อนนะคะ จะได้ดำเนินการสร้างต่อนะคะ จึงแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อันนี้ปู่ฤาษีเจิมรถนะคะ รถใหม่ป้ายแดงทะเบียนสวยนะคะท่านผู้ชม สวยไหมคะท่านผู้ชม เลขป้ายทะเบียนนะคะ สี่เก้าห้าเก้านะคะ สี่เก้าห้าเก้านะคะ เลขสวยมากนะคะท่านผู้ชม ก็มี เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมอยากจะดูป้ายทะเบียนรถปู่ฤาษีท่านเจิมนะคะ ท่านก็เจิมหลายคันอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่คันนี้พิเศษนะคะรถป้ายแดงเลขสวยนะคะ งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะสำหรับท่านที่ร่วมบุญนะคะ สร้างกุฏินะคะ บูชากำไรนาคราชในรูปแบบบ่วงนาคบาทนะคะ ในช่วงนี้ปู่ท่านก็ทำพิธีปลุกเสกอยู่นะคะ ทางแอดมินก็จะจัดส่งให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้นะคะสำหรับท่านที่บูชากำไรนาคราชนะคะ รายได้สมทบทุนสร้างกุฏินะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ